ครับชาวเน็ตครับวันนี้มีแขกมาจากหมู่สี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาวเน็ตถ้าสนใจติดต่ออยากจะ ดูทรงผมที่มันประหลาดที่สุดเลยทรงนี้คือเขาจะตัดเป็นเส้นสองเส้นแต่จะใช้เบอร์หนึ่งเก็บด้านข้าง ข้างหลังจะเป็นรากไทรดูนะครับนี่ผมยังไม่ตัด ครับ ให้ดูผมยังไม่ตัดครับ หน้าตาคนนี้หล่อมากเลยครับดูสิครับเป็นวัยรุ่นแฟชั่นอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบปีนี้ครับ
ยี่สิบกว่าปีแฟนไม่มีใช่ไหม
โสดครับ
ฮะ
โสดครับ
แฟนไม่มีเนาะ
ครับ
โสด ติดต่อได้เบอร์โทรพอบอกได้ไหม
เอ่อ
ว่าดัง
เบอร์โทรยาก
ๆอะไรนะ เบอร์โทรไม่มีใช่ไหม
จำ เล่นแต่เฟซครับ
เออเล่นแต่เฟซเอาเฟซก็ว่าไปที่
เฟซชื่อคิรินทร์แม่ปิ้งไม้ครับ
เออชลินทรแม่พิมายโทรติดต่อได้เลยนะครับ รหัสอะไรเอ่ย
ไม่มีครับ
ครับ ไม่มีรหัสเนาะ ทีนี้มาดูอาจารย์อ้อนตัดนะครับ อาจารย์อ้อนก็จะตัดแบบง่ายๆตัดแบบสบายๆ ตัดแบบสบายๆใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ใช้เบอร์หนึ่ง สวมฟันกึ๊บ แล้วก็ เอาหวีอีโต้มา นี่ครับ ให้ดูด้านข้างชัดๆเลยนะครับ ปึ๊บ ดันตรงนี้ขึ้นไปแล้วเอาเบอร์หนึ่งไถขึ้นไปปึ๊บเขาเรียกเปิดข้างซ้าย ใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัด อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ นี่ครับง่ายๆเลยเขาเรียกว่าเปิดข้างรับรับลมร้อน ชื่อทรงนะครับเปิดข้างรับลมร้อน อันนี้ก็แบ่งไปอย่างนี้นิดนึงเอาหวีขึ้นไปอย่างนี้ เปิดข้างรับลมร้อนแล้วทำเส้นด้วยนิดนึง เป็นวัยรุ่นจริงๆคนนี้ เบอร์โทรก็บอกไปแล้วในเฟซก็บอกไปแล้ว พยายามติดต่อให้ได้ก็แล้วกันคนนี้หล่อจริงๆอยากมีแฟนอยู่แต่ว่าแฟนต้องคัดเลือกตามที่ต้องการถูกสเปค ครับ อยู่หมู่สี่ตำบลดงใหญ่พิมายนครราชสีมา ฐานภาพเรียบร้อยการศึกษาปวชปวส ครับ ทีนี้เขาทำเส้นด้วยนะครับผมจะทำเส้นให้ดู เส้นนี่คืออย่างนี้ เราจะทำเส้นสองเส้น เส้นเราก็จับหูเข้าไว้สักนิดหนึ่งนี่ เส้นนี้มาขนาดนี้แล้วเส้นล่างก็จะสั้นกว่านิดนึง ห่างกันประมาณหนึ่งเซน แล้วก็ทำจรให้แหลม อย่างนี้โค้งตามแนวของ ตีนผม ภาษาไพเราะก็คือแนวแนวผมที่ลอยโค้งนิดนึง ตรงนี้ก็โค้งตามใบหูเบาๆ ฝั่งนี้ก็โค้งตามใบหูเบาๆครับ นี่คือวิธีเปิดข้างด้านซ้ายนะครับแล้วผมจะกันให้ดูพร้อมเลย กันให้พร้อมเลยนะครับ นี่ เปลี่ยนใบมีดปุ๊บปั๊บกันให้ดูเลยหักใบมีดอย่างนี้ทุกครั้งต้องเปลี่ยนใบมีดนะครับ ปึ๊บ ช่างตัดผมที่ดีต้องเปลี่ยนใบมีดใหม่ทุกครั้ง ทำงี้ครับเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ทำเส้นให้ชัดอย่างนี้ให้ดูชัดๆเลยนะครับ เส้นนี่ให้ดูชัดๆเลยอย่างนี้ ขยักขยักอย่างนี้จะจะตรงมากเลยเพราะว่าเราเอาปัตเตอร์เลียนลากเส้นแล้วอย่างนี้ นี่ให้เส้นชัดๆหน่อยหนึ่ง ขยัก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  แล้วก็เส้นบน ขยัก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  เพราะถ้าผมหนาเราจะให้เส้นใหญ่ขึ้นนิดนึงถ้าเส้นมันเล็กไปมันมองไม่ชัด แล้วเราก็แต่งขอบอย่างนี้ ครับผมทำให้ดูฝั่งนี้เป็นเส้นชัดแล้วนะครับแล้วมาดูฝั่งนี้ทีนี้ ฝั่งนี้เราก็เอา เอาหวีโค้งแบบนี้ แบ่งออกไปอย่างนี้ครับเลยแบ่งปื๊ดขึ้นไป แล้วก็ใช้หวีใหญ่ สวมกับเบอร์สองมาเสยขึ้นนิดนึงนะครับอย่างนี้ ดูนะครับ หวีใหญ่ เบอร์สอง ดันขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ฟืบฟืบฟืบถ้ามันลงมาไม่มากเราก็เอาออกอีกนิดนึงอย่างนี้ครับ ฟืบอย่างนี้ดู ทำอย่างนี้ ฟืบฟืบ ไม่เอาเส้นข้างนี้ใช่ไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเส้นแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมา เบอร์หนึ่งมาสวม แล้วก็เก็บจอนให้เท่าฝั่งโน้น อย่างนี้ครับขยักขยักขยักเป็นขั้นตอนของการตัดคือถ้าเราไม่ขยักเนี่ยมันจะมันจะเป็นมันจะเดินปัตเตอร์เลียนไม่สะดวกมันจะไถแล้วผมมันจะไม่ได้เสมอ ผมมันจะไม่เท่ากัน ไอ้ด้านที่ทุกคนที่ถามมาก็ให้ทำให้ดูบ้างปะไรวะ ทรงแบบนี้แหละเปิดข้าง two way เปิดข้าง two block เปิดข้าง two block ทำเป็นเส้นอย่างเงี้ย รับลมร้อน หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนหลังใบหู
เดินอันมืดเดินตามมานำ
ครับ ครับนี่ครับ ทีนี้เราก็ดูอย่างนี้แหละครับ
โอเคก็
ครับนี่เราก็ทำให้ดูชัดๆเลยครับ
เห็นเห็นมีอะไรข่างคาใจกันไหม
ไม่ครับกำลังถ่ายทำอยู่
อ๋อไม่เป็นไรเออมีอะไรก็ทำไปเถอะ
ครับ ครับ
ไปดูมั่นไม่ไม่เห็นส่วนก็
ครับ
มีอะไรก็ทำมาก่อน
ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้
เพราะว่าลง ยูทูบ ด้วยเนาะ
ครับลง YouTube ครับ จะออกก็มาที่เข้ามาที่
ไม่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวลุงอ้อนลง ยูทูบ
อ่า นี่ครับนี่คือ คือ แต่งอย่างนี้ คือ ฝั่งนี้ก็คืบอย่างนี้ แล้วเราก็เอา มีดโกนมา แต่งให้มันได้ฉากกับมุมอย่างนี้ นี่ นี่ ทำให้โค้งเข้ากับมุมหางคิ้วมุมเหลี่ยม ตรงนี้ก็โค้งตามสวยๆอย่างนี้ อย่างนี้เราก็โกนขึ้นอย่างนี้นะครับดูวิธีช่างอ่อนเบาๆนะครับมือเบาๆทำให้มันมีรอยโค้งตามรอยใบหูอย่างนี้ ขยัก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 อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ขยักแล้วมันจะเลื่อนมีดไม่ได้ มีดมันจะไม่ทำงานมันจะไปเกาะกับเส้นผม มันเป็นเคล็ดลับเขาต้องดิ้นมีดเงี้ยเงี้ยเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วจะทำให้เรานี่ลากมีดได้ตรงแล้วยกแขนขึ้นนิดนึง อย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะโค้งสวย ครับแล้วก็เอานี่ออกแล้วก็หวีดู หวีอย่างนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ เขาเรียกว่าเอาจรไว้แหลม ถ้าเขาไม่เอาจรไว้เราก็ไถขาว ด้านหลังก็พอดีคืออย่างนี้แล้วก็มากึบอย่างนี้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่มันจะ มันจะไม่เท่ากันอย่างนี้เราก็เอาปัตเตอร์เลียนมากึบ กึบอย่างนี้เอียงตรงๆนะครับ ทำให้มันได้ส่วนเป็นรูปตัวยู ให้มันได้ฉากกันถ้าเป็นเหลี่ยมเราก็ดึงให้มันได้เหลี่ยมอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นรูปตัวยูสวยๆ สมมุติว่าผมด้านบนนี่มันหนาไปเราก็เอาฟันปลามาสับนิดนึงอย่างนี้ ดูนะครับฟันปลาฟันปลาห่างๆนะครับแล้วก็สับอย่างนี้ ครับเอาออกบางๆนิดเดียวไม่มากนะครับ นี่ครับผมทำให้ดูเสร็จแล้วทั้งสองข้างดูนะครับดูข้างหน้าเลยครับ ปึ๊บด้านหน้านี้ไม่ต้องตัด หวีออกมาก็พอดูเลย ใช้หวีสร้างแบบเป็นตัวเก็บขอบนิดนึง อย่างนี้ ครับเสร็จแล้วครับนี่สวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ